น้องเต๋าน้องเบลน้องบาส นี่ครับ สามพระเอกขี่ม้า สามดาวตลกขี่หมู ไม่ว่าขี่ม้าขี่หมูนะครับนี่ การเต้นตามจังหวะนะครับนี่มองแล้วก็ดูสวยงาม ความพร้อมเพรียงอยู่ที่ไหนความสวยงามก็ตกอยู่ที่นั่นและความสำเร็จนี่ครับ ไม่ว่าเราจะทำอะไรเราร่วมแรงร่วมใจกัน งานชิ้นนั้นก็สำเร็จไปด้วยดีครับพี่น้องนี่ครับ การหยอกย่างครับ นะครับพร้อมด้วยพระเอกผู้นำทีมงานพระเอกสอนรามปีนี้สิบแปดขวบนะครับพี่น้อง นะครับ เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรครับตอนนี้ชมการแสดงกันไปเรื่อยๆนะครับ เวลาทำการแสดงของเรายังมีกันอีกยาวนานสำหรับคืนวันนี้ เราแสดงกันยันเลิกนะครับดูกันไปเรื่อยๆ สำหรับพี่น้องที่มาจากเขตจันทบุรีนะครับก็คงจะเป็นคืนวันที่แปดมิถุนายนวัดดอนโพนศรีนะครับ ชมการแสดงไปเรื่อยครับพี่น้อง